เอาละก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม GTA San Real Life กันอีกแล้วนะครับผมอยู่กับลุงเอ็มคนเดิมเพิ่มเติมก็ ไม่มีนะครับผมก็ วันนี้นะลุงเอ็มก็จะไปทำงานเป็น วินนะครับผมคนขับมอไซค์นะครับผม เป็นวินนะฮะ วันนี้ก็ลุงเอ็มจะไปเป็นวินหนึ่งวันละกันนะฮะ ก็ผมเห็นมีน้องคนหนึ่งนะบอกว่าพี่ แจกตัวเกมหน่อย ตัวเกมที่พี่เล่นแล้วก็ มีอีกคอมเมนต์หนึ่งที่บอกเข้ามาว่าสอนลง mod ที่พี่ใช้หน่อย ถ้าเป็นสอนลง mod อะ ผมขอสอนคลิปต่อไปละกันนะผมแต่ถ้าเป็นเรื่องของตัวเกมอะง่ายๆเลยนะครับก็คือผมใช้ตัวเกมก็เวอร์ชั่น 2.0 แค่นั้นแหละ ไปแล้วกันเราก็ ทำงานกันเลย เอาไฟเขียวแล้วนี่ว่าโอเคก็ เดี๋ยว จะรับคนนะผมไปส่ง โอเคทางงานหาลูกค้าแป๊บ เอานี่ไงลูกค้า เอานี่ไงลูกค้าได้ลูกค้าแล้วเว้ย อยู่ดีขึ้นมานั่งบนรถเฉยเลย น้องจะไปที่ไหนอะน้อง โอ้ยผมจะไปในเมืองอะพี่ พาผมไปส่งหน่อยนะ ได้น้อง เอารถดับ โอเค ไป เขาจะไปในเมืองนะผมเราก็ต้องขับไปในเมืองนะไฟแดงจอดจอด โอ้ยภาพอย่าวูบวาบดิเฮ้ยนี่มันเย็นแล้วอะผมขอปรับเวลาแป๊บนึงนะเอาเป็น ตอนเช้าก่อนมันต้องเช้าก่อนโอเคไป ผมลืมปรับเวลาให้มันเป็นตอนเช้าเลยต้องมาปรับในคลิปก็ <laughs> ไม่เป็น real life ซะเลย <laughs> ไปในเมืองใช่ไหมลูกพี่ ใช่ครับ ไวๆหน่อยครับพี่ผมรีบได้เลยน้อง ไวอยู่แล้วพี่ขับอะ แป๊บเดียวก็ถึง เราต้องขับรถดีๆนะผม อย่าขับซิ่งเกิน โอเค ได้มาขับวินครั้งแรก ปกติไม่เคยขับนะผม <laughs> โอเค ใกล้ถึงหรือยังไม่รู้เมืองนะครับผมแล้วก็ขับไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับใครที่กำลังรอ เจ้าเจมอยู่นะครับผมก็คือรอดูเจ้าเจมอยู่ก็รอไว้ก่อนละกันนะครับผมช่วงนี้ ลุงเอ็มจะเข้ามาอยู่ในบทเยอะหน่อยนะครับผมก็คือ ช่วงนี้ผมก็จะเล่นลุงเอ็มบ้างนะผมหลังจากที่เล่นเจมกับจิมมี่ไปนานนะ มาเล่นลุงเอ็มบ้างนะผม ลุงเอ็มไม่ค่อยได้อยู่ในบทนะก็เอามาสักหน่อยนะผม ใกล้ถึงเมืองแล้วถ้างั้นขอตัดตรงนี้ไปเลยละกัน ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ตัดตรงนี้ก็ได้ไป ทางน้อยทางน้อย ตรงไหนอะ ตรงไหนอะลูกพี่จะไปลงไหน เนี่ย ซอยข้างหน้าถึงบ้านแล้ว พอเลี้ยวซ้ายปุ๊บก็ถึงบ้านผมแล้ว ตรงนี้ใช่ไหมหนู ใช่ใช่ครับ โอเค เอาลงเดี๋ยวแล้ว เอาจ่ายตังค์มาด้วย อ่ะพี่ ไม่ต้องทอนผมให้เลย500เอาไป โอเคดียังเลยครับผมขอให้ตังค์ตั้ง500เนี่ย เยอะนะ ไปเราก็รอลูกค้าผมเอารถดับ โอเคเราก็ มาขับในเมืองเลยละกันนะครับผม หาลูกค้าในเมืองเลยละกันน่าจะมีมั้งแหละเนาะ ขับวนๆดูนะฮะ เอาลูกค้าอีกละมา คนสวยครับจะไปไหนครับ พอดีฉันจะไปห้างในเมืองนะคะพาไปส่งหน่อยนะคะ ได้เลยครับผม โอ เค ไปน่าจะใกล้ถึงแล้ว อยู่ที่ห้างอะเหรอ โอเคเราก็กำลังจะไปห้างนะครับผมห้างในเมือง ตามที่เจ๊เขาบอก <laughs> ช่วงนี้ก็ มีแต่ข่าวโควิดนะผมก็พยายามอยู่แต่บ้านนะผมพยายามอย่าออกไปไหน ยิ่งถ้าเป็นเด็กเล็กๆหรือว่าเด็กๆอะไรพวกนี้ก็ไม่ควรให้ออกไปเจอแบบ เพื่อนๆนะผมหรือเจอก็เจอได้แต่ว่าต้องใส่แมสด้วยนะผม ช่วงนี้มีแต่โควิดนะผมก็ ดูแลสุขภาพกันด้วย <laughs> แหม พูดผิดอยู่เรื่อยเลยนะเอาเจ๊เนี่ยถึงแล้วเนี่ยห้างอ่ะ โอ้จอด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 เลยจอดเลย โอเค เอาจ่ายตังค์ด้วยเจ๊ อ่ะ ฉันให้ไปเลย200ไม่ต้องทอน โอ้ขอบคุณมากครับเจ๊เจ๊มีน้ำใจสุดเลย โอเคไปละ เจ๊อะไรเนี่ย ลงไปดิเจ๊ ขอโทษขอโทษ โอเคอยู่ดีเจ๊ก็จะขึ้นรถเฉยเลย เย็นละ กลับบ้านดีกว่าครับผมวันนี้ได้แค่2คนเองเนาะ คนน้อยนะผมลูกค้าน้อยเพราะว่าส่วนใหญ่เขาขับรถไปทำงานเองหรือไม่ก็เดินนะผม น้อยนะ ไปถ้างั้นเราก็กลับบ้านดีกว่าครับผมจะมืดแล้วไปเอารถ ATV มาขับเล่นดีกว่า ยังเป็นไร เอารถ ATV มาขับเล่นนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้แม่เริ่ม ไม่เป็นเรียวไลท์แล้วผมผ่าไฟแดงอ่ะจอดหน่อย อ้าวจอดแล้วเขียว <laughs> อะไรวะ เจ๊ระวังเจ๊รถเยอะ โอเคแล้วก็ จะกลับบ้านเรารักรออยู่ เมื่อไหร่ไฟจะเขียว น้องเป็นไง ขับรถสบายดีไหม สบายดีดิลุงไฟเขียวเล่าอย่ามัวคุยดิ ดีเด็กมันเตือน <laughs> ฟึบ ไฟแดง แล้วก็เขียว เพื่อ <laughs> หมายถึงเราเนี่ยจะจอดเพื่อ เขียวไปได้ อ่ะงั้นเพื่อความว่องไว ตำรวจสวัสดีครับ เฮ้ยผ่านไม่ได้ได้ไงวะโอ้ยหนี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  ฟึบ อันนี้อะไรอะร้านปืนเหรอไม่เอาอะ ร้านปืนแล้วไม่แวะ เฮ้ย ไหนๆก็ว่างแล้วทุกคน ผมว่า มาที่นี่หน่อยดีกว่าที่นี่มันคือที่ไหน บาร์เหรอ ไม่รู้อะอุ้ยปืนไม่ได้ มันจะไม่เหมือนชีวิตจริงนะต้องเก็บ นะเข้าไปดิ โอ้โห โห อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย นี่มันที่ไหนวะเนี่ย ไม่เอาอ่ะมันจะไอ้นี่เกินไปนะผมถ้างั้นเรากลับบ้านดีกว่า โอเค โอเคป่ะกลับบ้าน รถบรรทุกรถบรรทุก เอ้ยทำไมรถมันดู กระตึกกระตุก กระตึกเฉย ก็ใกล้ถึงบ้านแล้วนะผมวันนี้ได้ลูกค้าแค่2คนเองเนาะ คลิปก็อาจจะสั้นๆนะผม ไปเราก็รีบกลับบ้านดีกว่านะผมไปเราจะไปทางลับ แป๊บเดียวถึงบ้านชัวร์ ฟิว ขึ้นเนิน มันแป๊บเดียวไหนวะ แค่ลัดมานิดเดียวเองโอ้ ไปเราจะกลับไปเอา รถ ATV มาขับเล่นกันนะ โอเคใกล้ถึงบ้านแล้วถึงแล้วบ้าน เอาจักรยานไปปั่นเล่นดีกว่านะผมออกกำลังกายยามเย็น โอเคครับแล้วก็รื้อจักรยานมาแล้วไปเราไปปั่นเล่นดีกว่า โอ้ จักรยานเร็วเหมือนกันนะเนี่ยกระโดดได้ไหมโอ้ยลุงแก่ปูนนี้ยังกระโดดสูง <laughs> เกิน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 กระโดด ไปเราไปขับจักรยานเล่นในเมืองกันนะผมตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำแล้วนะ เย็นๆนะใกล้มืดละ อันนี้ร้านอะไรอะ ซุปเปอร์มาร์เก็ต ใช่ปะวะ เราลองเข้าไปดูหน่อยละกันนะ โอเค โอเคอ๋อนี่ก็เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะผมก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก ผมนะผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายถ้างั้นก็ขอตัวซื้อขนมกินก่อนแน่ผม หนูเอ็มซื้อขนมกินก่อนนะเด็กๆบ๊ายบายค่อยเจอกันคลิปหน้า โอ้ยหิว หาอะไรกินหน่อยดีกว่าอร่อย